ประเทศลาวนี่เขาชื่อว่าได้รับสมญานามว่าแบตเตอรี่แห่งเอเชีย มีเขื่อนเยอะนะสร้างเขื่อนแล้วไม่ใช่ไม่ขายให้ใครละขายไทยนี่แหละ <laughs> ขายให้ไทยไทยใช้ไฟฟ้าเยอะลาวเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย จริงๆแล้วก็เป็นแบตเตอรี่แห่งประเทศไทยแหละ นะทรัพยากรธรรมชาติเยอะ นะเป็นเมืองที่น่าอยู่มากนะ
ที่ดินประเทศลาวไม่แพงนะ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวบรรยากาศป่าไม้ดีอากาศไม่เป็นพิษไม่เหมือนปักกิ่งปักกิ่งนี่มลพิษเยอะมากไม่น่าอยู่ลาวเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดเลย เป็นเมืองที่คนอัธยาศัยดีคนมีบุญอยู่ นะ โอ้ทางขึ้นทางขึ้น ซ้ายมือนี่ทางไปเวียดนามถนนไปเวียดนาม ขวามือนี่กลับคำม่วน โอ้ทางหลวงกันน่ะ
ใช่
ระวังรถนะระวังรถ
เรางงตายเลย เนี่ย
รถยนต์6 ล้อลาวนี่แปลกนะสังเกตอย่างหนึ่งล้อหน้าจะใหญ่ล้อหลังจะเล็กนะ ของรถ6 ล้อเมืองไทยเนี่ยล้อหน้าล้อหลังเท่ากันแต่ของลาวเนี่ย
เนี่ยรถประจำ
ล้อหน้าล้อหลังจะไม่เท่ากัน ล้อหลัง2 ล้อจะเล็กล้อหน้าจะใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นยี่ห้อฮุนได อีก4 กิโลจะถึง